สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 6 กุมภาพันธ์นะคะ เหมือนเราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าจันทร์อังคารพุธที่ผ่านมาเนี่ยทีมโค้ชเนี่ยไป outing กันนะคะที่ต่างจังหวัดก็เลยอาจจะไม่ได้มีใครมาอัดคลิปให้ วันนี้กลับมาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูด้วยค่ะว่าทองคำจะเทรดยังไงต่อนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไปราคาแบบบอกกันตรงๆว่า all time high กันแทบทุกวันน่ะ น่าสนใจมากๆนะคะ คือทองคำไทยบาทของเราเนี่ยน่าจะประมาณ 40,000 กว่าๆแบบปลายๆหรือ 5 ไปแล้วนะคะ ตอนนี้แล้วก็ในสำหรับเลขดอลลาร์นะคะ 2,880 เรียบร้อยแล้ว คือ all time high ในรอบประวัติศาสตร์ของศักราชโลกนี้เลยนะคะ เอาล่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเราสามารถที่จะมีมุมมองในการเทรดทองคำยังไงได้บ้างนะคะ พาทุกคนเริ่มจาก Time Frame Day ก่อนเลยนะคะ ไอ้จริงๆนะ ต่อให้ดู Time Frame Week ถึงหรือ Time Frame Month เนี่ย ก็จะเห็นแหละว่ามัน all time high แบบสุดๆจริงๆนะคะ คือวิ่งสุดๆมาก ถ้าเกิดว่าใครเป็นหนึ่งในแท่งเขียวที่เขามาได้ไกลขนาดเนี้ย ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ รวยแล้ว รวยแล้ว รับทรัพย์แล้ว จุกๆนะคะ โอเค มาดูตรงนี้กันดีกว่า Time Frame Day เมื่อวานเป็นวันพุธนะคะ แท่งนี้เลย มีการนะคะ เปิดเป็นแท่งสีเขียวนะ จริงๆคิดว่ากลางคืนเนี่ย น่าจะเขียวแบบใหญ่ยาวเนื้อแน่นมากๆนะคะ แล้วก็ทุบลงมานะคะ ที่ทุบลงมาเนี่ย ก็น่าจะอยู่สักประมาณ 1,500 จุดนะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ ถ้าเกิดเทียบกับจุดที่เขียวเขียวๆมาทั้งสัปดาห์ขนาดนี้นะคะ ถือว่าแรงซื้อเนี่ยยังคงมีอยู่เหมือนกันเนาะ ทีนี้ค่ะเราลองตีหน่อยสิ demand ของ Day เอาแบบชัดๆเลยเนี่ย มีโอกาสลงมาถึงก้อนล่างเหมือนกันนะ เมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ เมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ อาจจะลงมาอีกนานเลยแหละกว่าจะลงมานะคะ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นแนวรับราคานะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยเคยมาทดสอบตรงนี้แล้ว มาตรงนี้ต่อนะคะ มีการยืนต่อแล้วไปได้นะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ที่ปรับตัวขึ้นไปได้ขนาดนี้เนาะ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยทำกำไรได้กันอย่างเยอะมากๆเลยนะคะ หรือถ้าเกิดว่ามีชาวบายแล้วก็ต้องมีชาวสวนใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีสวนเซลล์กันบ้างนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าโมเมนตัมของเขาเนี่ยไปไกลมากๆจริงๆนะคะ คือกว่าจะทุบลงมาได้เนี่ยอาจจะใช้เวลาสักนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะลงมาไม่ได้เลยนะทุกคน กราฟเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะต้องมีการย่อแล้วไปต่อ ย่อแล้วก็ไปต่อนะคะ ไม่ได้มีแบบขึ้นตรงๆแบบทุกวันขนาดนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิด sell มาเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสในการ sell ทำกำไรสั้นๆ เช่นเดียวกันนะคะ ไปดูกันต่อ Day มีประมาณนี้เลยเขียวขนาดนี้นะคะ ก็ยังคงมองว่ามีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ 4 ชั่วโมงบ้างนะคะ 4 ชั่วโมงมีหลายจุดที่น่าสนใจเลย ทุกคนเห็นไหม มันขึ้นแบบมาเรื่อยๆเลย ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะว่าเป็นเทรนด์อะไรที่มันได้เปรียบนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะ มี demand กรอบนี้ค่ะ มี demand กรอบนี้นะคะ แล้วฝั่งซ้ายมือของเขาเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้อยู่ระหว่างตรงนี้นะ แต่หันมาแล้วก็จะมีแถวประมาณ 2830 นะคะ เอาจุดที่ใกล้ที่สุดก่อนเลย 2830 เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่น่าสนใจ เอาเป็นว่าปัจจุบันเลยเนี่ย ความ 4 ชั่วโมงค่ะทุกคน เห็นไหม เนี่ย ยังมีความ sideway ออกข้างนะคะ จะเห็นว่าแท่งเทียน 1 2 3 4 5 เนี่ย คูณ 4 ชั่วโมงไปเนี่ย ร่วม 20 ชั่วโมงแล้วนะคะ ที่วิ่งออกข้าง กำลังลังเลว่าจะเอายังไงดี จะขึ้นต่อเลย หรืออยากจะลงมาหา demand ข้างล่างดี จะบอกว่าเป็นไปได้ทั้ง2ทางเลยนะคะ สำหรับมุมมองของ 4 ชั่วโมงเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับ 4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ถ้าลงมาได้นะคะ จุดนี้จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความน่าสนใจมากๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่มีความน่าสนใจเนี่ย ขอตีไว้ให้ก่อนเลย ประมาณนี้ทุกคนสามารถที่จะไปตีกรอบโซนตามได้นะคะ อันนี้ขอให้เป็น 10 แล้วกัน ประมาณนี้ ถ้าลงมาได้นะ จุดถัดไปน่าสนใจขอมองให้ 4 ชั่วโมง พวกกรอบตรงนี้ก่อนเลยนะคะ มีโอกาสที่จะลงมา เราสามารถที่จะพิจารณารอ confirm ได้นะคะ ซึ่งจุดนี้นะ 2845 ถึง 2832 45 ถึง 832 ชึบ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ชึบ อ่ะ ขอเขียนเลขให้กรอบที่มันใกล้ที่สุดสำหรับตอนนี้ก่อนละกันนะคะ กรอบนี้เลย ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย อยากจะ sideway แล้วก็ร่วงลงมาก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ยังคงอยู่ใน demand ที่มีความน่าสนใจอยู่แค่นั้นเองเนาะ แต่ถ้าเกิดทุกคนถามว่าแล้วปัจจุบันยังไงคะ ตรงนี้เลยค่ะ ในกรอบสีเหลืองฟ้าตรงนี้นะ ยัง sideway อยู่ 20 ชั่วโมงแหละนะคะ ยังคิดไม่ออกเลยว่าจะยังไงดีนะคะ อ่ะ ไปกันต่อดีกว่าที่ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงค่ะ จะเห็นภาพมากขึ้นเลยเนาะ ความ sideway ของเขานะคะ ในปัจจุบันเนี่ยยังอยู่แถวๆตรงนี้นะคะทุกคน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโซนบางอย่างอยู่เหมือนกันนะ จะมีโซนกรอบนี้ค่ะที่มีความ ลงมาทดสอบนะคะ แล้วปรับตัวขึ้นไปทำ New High ได้ จุดนี้จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่สวยมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครได้มาเนี่ย นั่นแหละก็พุ่งราคาไป all time high เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเนื่องจากไม่มีต้านอะไรทั้งหลายแหละทางฝั่งซ้ายมือนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูว่าไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ย อาจจะต้องนำในเรื่องของโครงสร้างเข้ามาเป็นองค์ประกอบนะคะ แต่อย่างที่เห็นเลย ขึ้นไปขนาดนี้ ถ้าเราแบบจะถือต่อไปไม่แบ่งเก็บเลยอะ สุดท้ายราคาก็ทุบลงมาอยู่แถวนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำกำไรได้แล้ว RR เหมาะสมตามที่เราโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย แบ่งเก็บส่วนใหญ่ไปก่อนนะคะ ใครจะถือสั้น ใครจะถือยาว แต่ว่าแบ่งเหลือหลอตเล็กๆเนี่ยถือไปตามระบบเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้มาดูซิ 1 ชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมงยังมีความเป็น sideway ออกข้าง แต่มีการมาทดสอบ demand นี้นะ ทำ new high เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ เอาจริงๆนะ ถ้าเขาจะไปต่อ นี่ทุกคน มันควรจะแบบย่ออย่างเงี้ยนะ แล้วไปต่อเลยใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันความ sideway ของเขาเนี่ยก่อให้เกิดความลังเลของมวลมนุษย์เหมือนกันนะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องลงไปดูให้ลึกมากขึ้นใน time frame ที่เล็กลงนะคะ ว่าจุดเนี้ยมันยังไงดีนะคะ หรือว่าอยากจะ ขึ้นต่อหรือว่าลงต่อเนาะ เพราะฉะนั้นยังมีความลังเลนิดหนึ่งนะคะ เอาล่ะ 4 ชั่วโมงรอตรงนี้ 1 ชั่วโมงยังคงมีจุดตรงนี้นะคะ demand ที่คอยรับราคาไว้ เพราะฉะนั้นต่อให้มีความ sideway แบบนี้นะคะ ก็ยังคงมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อ หรืออาจจะลงต่อแบบเนี้ยได้หมดเลยนะคะสำหรับ 1 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวขอลงไปดูใน time frame 30 นาทีหน่อย time frame 30 นาทีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยชุดตรงนี้ก็มี demand นะคะที่น่าสนใจนะคะ ลงมาทดสอบแล้วด้วยนะคะ ปรับตัวขึ้นไปก็ยังคง sideway นะ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ยังคง sideway แล้วก็มีแรงแดงสีแดงแรงขาย แรงเขียว แรงซื้อนะคะ สลับกันไปมาเนาะ เพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ก็ยังคงมีความทดสอบแล้วไปต่ออยู่นะคะ ก็อยากให้ ลองดูค่ะว่าถ้าชุดตรงนี้สามารถ ที่จะยก low ยก high แบบนี้นะคะ ได้ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะรอนิดนึง รอให้เขาสร้างชุดตรงนี้นิดนึงนะคะ มีใครหลายคนอาจจะถามว่า แล้วตรงนี้มองเป็นย้ำ low ได้ไหมคะโค้ช จะบอกเลยว่ามองได้นะคะ หา supply ให้เขาด้วยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะบอกเลย อาจจะสวนเทรนด์ใหญ่มากๆหน่อยนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ใหญ่ๆของเขาเนี่ยปรับตัวเป็นเทรนด์ขาขึ้นทั้งทางจริงๆค่อนข้างจะถูก time frame นะคะ ถ้าเกิดว่า sell ตรงเนี้ยอาจจะดูเรื่อง profit margin นะคะ RR TPSL เหมาะสมไหมเนี่ยเข้ามาเป็นองค์ประกอบก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังคงมองหน้า buy เนี่ยรอภาพนี้นะคะ รอให้สร้าง rally base rally มีแท่งเขียวมา confirm แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวให้เขาไปต่อกัน โอเคไหม แต่ถ้าจะลงมาได้จริงๆนะ อาจจะขึ้นไปปุ๊บนะคะ อาจจะเกิดภาพนี้ ฟึบ นี่ นะคะ ลงมานะคะ แบบนี้นะคะ เราอาจจะเดี๋ยวนะ สักครู่ ชึบ อาจจะขึ้นแบบนี้ไป ไปแบบนี้นะคะ เราไม่ไหวแล้ว อยากจะปรับตัวลงมานะคะ เราอาจจะรอบางอย่างนะคะ ให้เขาเกิดโครงสร้าง ปรับเปลี่ยนเป็นเทรนด์นิดนึงใน time frame ย่อยเนาะ แล้วค่อยเทรด sell ลงมาหา demand ล่างก็ได้นะคะ ชุดตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิด QM sell จริงๆอ่ะ มันจะเป็นชุดกลับตัวนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบเทรดกลับตัวเนี่ย ก็เทรดได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากรอชัวร์ๆนะคะ ก็รอให้เขาเนี่ยเป็นเทรนด์ก่อนแบบนี้นะคะ แล้วค่อย sell ลงมาในแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน แบบเนี้ยได้เช่นเดียวกัน เพราะยังมีพื้นที่นะคะ ให้เราได้ sell ลงมาหา demand ล่างนะคะ เพราะฉะนั้นมองได้ทั้งสองมุมมองเลยทั้งหน้า buy และก็หน้า sell นะคะ เพราะว่ากำลัง sideway ออกข้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็วันนี้พาไปดูนิดนึงนะคะ วันนี้ 1 ทุ่มครึ่ง อ่ะไม่มี 2 ทุ่มครึ่งจะมี weekly jobless claim นะคะ ก็จะเป็นข่าวกล่องแดง รวมถึงวันนี้ยังไม่มี non farm นะคะ แต่ non farm เนี่ยจะมีในวันพรุ่งนี้นะคะ จะมีทั้งเรื่อง unemployment rate เนาะของเดือนมกราเนาะก็คือแล้วก็ non farm ด้วยนะคะ ที่จะมีการประกาศตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้เหมือนกันนะ ทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เลยอาจจะค่อนข้างวิ่ง sideway สักเล็กน้อยนะคะ ก่อนจะเลือกทางหรืออาจจะวิ่งหวือหวาเลยก็ได้ แล้ววัน non farm เนี่ยอาจจะเบาไปเลยอ่ะก็เป็นไปได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกครั้งตื่นเช้ามาตีกรอบตีโซนให้เรียบร้อย มองหาหน้าเทรด มองหาแผนที่เราตั้งใจที่จะเทรดในวันนี้นะคะ ทั้งหน้า buy แล้วก็หน้า sell เลยนะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะมาทางไหนอ่ะ เราก็สามารถที่จะรองรับในการเข้าเทรดนะคะ และที่สำคัญไปมากกว่าเข้าเทรดเนี่ย Money Management ให้ดีๆด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ที่อยากจะฝากทุกคนไว้นะคะ ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คืนนี้ใน Go Master ค่ะ สวัสดีค่ะ
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ 5% และมีแค่ 1% เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ สัมมนาจับมือทำเทรดทองเป็น Bangkok สัมมนาที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำพร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ 12-14 มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ 22 มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดร.เยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน 5% นั้น